สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูกันในส่วนของตัว Powermill นะครับสำหรับ สี่ แกน แล้วก็เราจะ gen โค้ด ของ Powermill ให้เป็น G code ไปใส่ในรันของ Mach สาม นะครับจริงๆเราจะรันขอไปจริงๆเราจะเอาไฟล์ไปรันบน Fanuc Mitsu หรือว่า Control Gene อะไรก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเราเขียนตัว post processor ออกมานะครับ ก็เหมือนเดิมครับ อันดับแรกเข้าไปที่โมเดล ไฟล์จากโมเดลเนี่ยเราจะเอาทำมาจาก SolidWorks หรือว่า Mastercam หรือว่าโปรแกรม PowerShape หรือว่าโปรแกรม Blender หรือว่าอะไรก็ได้ครับที่เราถนัดเขียนออกมาได้เลยครับ ก็ดูตามคลิปได้เลยนะครับ ผมก็ไม่อธิบายอะไรมากนะครับ ก็ดูนี้ดูตามคลิปได้เลยครับ การที่เราจะเลือกตัว Machine เนี่ยเราควรที่จะเลือก ให้ตรงกับ มาเครื่องที่เราทำออกมาหรือเครื่องที่เราใช้อยู่นะครับ แล้วก็ test ก่อนนะครับแกน A หมุนไหมนะครับตัวนี้เป็น Machine to Position นะครับ แกน Z นะครับแกน Y ดูนะครับถูกต้องไหม X นะครับ ไอตัว Machine ที่เรามา Simulate เนี่ยเราสามารถสร้างขึ้นมาเองได้นะครับทำจากโปรแกรม PowerShape เอ้ยขอไป PowerShape ก็ได้หรือว่าจะเป็น SolidWorks ก็ได้นะครับทำเข้ามาแล้วก็แปลง แปลงไฟล์หน่อยนะครับแล้วก็เข้ามาในส่วนของ add add import เข้ามาเป็น เอ็ม ที ดี ไฟล์ เข้ามาแล้วก็เปิดอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทำการ เซาะในส่วนของสองฝั่งนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าในส่วนของแกน x y z เนี่ยจะทำงานเหมือนพร้อมกันหมดเลยนะครับ ไม่ใช่พร้อมกันก็คือทำงานมีตัว G code ออกมาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ดู ว่านะครับตัว Machine เนี่ยซิมถูกต้องหรือเปล่าแล้วก็ดูคร่าวๆนะครับ กัด ด้วยแกนหมุนด้วยนี่ผมให้ดูคร่าวๆนะครับพวกพารามิเตอร์ที่สำคัญสำคัญแล้วก็ไปเซตเอาเองอีกทีนึงได้นะครับ ให้เหมาะสมของแต่ละเครื่องของแต่ละคนนะครับ การเข้าออกตรงนี้เราเห็นว่าเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับอ่าดังนั้นเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เห็นไหมครับ การเข้าออกตรงนี้เป็นเส้นโค้งนะครับ เมื่อเรา set toolpath เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็เป็น เอ็น ซี ตามจริงในตรงนี้จะมีผิดอยู่นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปแก้ตรงตัว post processor อีกทีหนึ่ง อยากให้เครื่องวิ่งกลับไปที่ zero ด้วยนะครับ ไม่ได้แก้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไม่ได้ G code มานะครับ ก็ รันบนมาสามอีกทีหนึ่งนะครับ อ๋อลืมลืมให้ดูนะครับก็ เห็นได้ว่าโค้ดเนี่ยต้องออกมาทั้ง x x y นะครับ x y z นะครับ แล้วก็ a นะครับ นี่คือเป็นแบบสี่แกนเต็มนะครับ เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวถ้าว่างจะทำให้เป็นในส่วนของสี่แกนแบบ หมุนรอบตัวอีกแบบหนึ่งนะครับ ให้ดู อันนี้เป็นแบบเรียบให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็ห้าแกนก็เดี๋ยวรอว่างๆอีกทีหนึ่งนะครับ กลับไปที่มัดสามเหมือนเดิมครับ ตามจริงก่อนที่จะมารันบน Mach สามเนี่ยเราควรที่จะเอา G-code เนี่ยไปซิม บนโปรแกรมที่ทำหน้าที่ซิม G-code อีกทีหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อเช็คความถูกต้อง ก็วันคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ